กราบสวัสดีนะครับผมบีเมืองชนครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DIY โต๊ะเครื่องมือช่างนะครับผมครับสำหรับโต๊ะ DIY นะครับ โต๊ะตัวเนี้ยผมออกแบบขึ้นมาเดี๋ยวผม จะขึ้นภาพให้ดูครับขึ้นภาพให้ดูว่าผมออกแบบสัดส่วนยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ แต่ละ แต่ละช่วงนะครับเท่าไหร่เดี๋ยวผมออกแบบไว้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ ครับสำหรับโต๊ะ DIY ตัวนี้นะครับ สำหรับงบในการทำนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้หน้าสี่ไม้หน้าสี่นะครับหาซื้อได้ที่จะเป็นไม้พาเลทนะครับหาซื้อได้ที่ตาม ตามร้านที่เขารับซื้อไม้พาเลทครับรับซื้อผมก็ไปขอ ไปสอบถามเขาก่อนว่ามีไม้ประมาณไหนประมาณไหนบ้าง อ พอผมรู้ว่ามีไม้ประมาณไหน ผมก็มาออกแบบว่าไม้ หนาขนาดนี้กว้างขนาดนี้ยาวขนาดนี้ เราจะออกแบบในรูปแบบไหนอ่าผมก็มาออกแบบในรูปแบบของผมนะครับ ครับสำหรับไม้หน้าสี่เนี่ย เขาจะขายเป็นมัดมัดหนึ่งจะมีสิบตัว มัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ อ่าสำหรับโต๊ะตัวเนี้ยผมใช้ไปทั้งหมดประมาณประมาณสามมัด ก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ครับสามร้อยบาทแล้วก็จะมีขา จะมีขาตรงนี้ <coughs> ขา ไอ้ขาตัวเนี้ยมันจะยาวประมาณสองเมตรครับยาวประมาณสองเมตร ยาวประมาณสองเมตรตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยบาทครับซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยซื้อมาสองตัว แล้วก็ผมก็จะตัด อ่าข้างหลังผมเอาสูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะนะครับแล้วก็ตัดที่เหลือก็มาใส่ข้างหน้า ก็จะเป็นชั้นตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับไม้ อ่าโต๊ะตัวเนี้ย สำหรับไม้นะครับงบงบสำหรับไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณอ่า ไม้หน้าสี่ ไม้หน้าสี่เนี่ย อ่าสามมัดสามร้อย อ่าไม้ที่ทำเสาอะครับไม้ที่ทำเสาอีกสองตัวก็เป็นสองร้อยก็เป็นเท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อย เอ่อ น็อตดำน็อตดำอันนี้ผมสั่งซื้อใน Shopee Lazada นะครับนี่ ตัวนี้ ครับก็จะใช้ตัวนี้อ่า ก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทก็รวมกันก็เป็นห้าร้อยก็ประมาณหกร้อยอ่าหกร้อยแล้วนะ อ่าหกร้อย อ่า แล้วก็ผมก็มาตกแต่งตกแต่งพวกไฟ พวกที่ห้อยประแจ ต่างๆนะครับผมก็ซื้อมา อ่าไฟซื้อไฟมาแล้วก็มีปลั๊กไฟ แล้วก็มีตัวตะขอไว้ห้อยเครื่องมือของเรานะครับ อ่ ห้อยเครื่องมือของเรา แล้วก็จะมีเนี่ยอย่างพวกกิ๊บล็อกสายไฟเงี้ยเออเราก็ซื้อมาเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ ตอนเท่าไหร่แล้ว สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยหกร้อยแล้วใช่ไหม อ่าผมเข้า DIY ผมซื้อของพวกนี้พวกปลั๊กไฟพวกที่ห้อยเนี่ยซื้อที่ DIY ครับแล้วเราอยากได้แบบไหนเราก็ไปซื้อได้เลย อ่า สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยกับน็อตนะหกร้อย นี่ผมซื้อมาอีกสี่ร้อยก็เป็นประมาณพันหนึ่งครับ ครับสำหรับงบประมาณในการทำโต๊ะตัวนี้ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ครับก็ประมาณนี้ นะครับ อ่าสำหรับ แบบอ่าสำหรับใครที่สนใจอยากจะออกแบบทำเหมือนผม อ่าอยากจะทำเหมือนผมก็ได้หรือว่าดูแบบที่ผมออกแบบแล้วอยากจะนำไป ทำเป็นรูปแบบของตัวเองก็ได้ครับ สำหรับ อของผมก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากมีโต๊ะเครื่องมือช่างบ้านๆแบบราคาถูกเงี้ยครับก็สามารถนำไปใช้ได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาแนะนำเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับ เผื่ออยากมีโต๊ะเครื่องมือช่างไว้ใช้ครับสำหรับผมเป็นพนักงานโรงงานนะครับผมอยู่ในห้องเช่าสี่เหลี่ยมเล็กๆครับผมก็มีไอเดีย ผมก็ขนไม้มาประกอบ มุมห้องมุมหนึ่งครับ ก็ก็ได้อยู่ <laughs> สำหรับสายช่างนะครับ มีแบบนี้ก็สะดวกสบายครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับบีเมืองชนครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับตติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย